สวัสดีวันนี้เกิดฮอร์โมน ขณะนี้เวลา 4:00 สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับผมตลอดนะครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Dance เฮ้ย Continue Game เฮ้ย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 ก็มาอยู่กับพยาบาลสาวสุด รอบที่แล้วเราได้กุญแจ 302 มานะครับ ซึ่งตอนนี้เราผ่านห้องผู้ป่วยมา ซึ่งเราต้องไปต่อสายแลนว่าแต่ อีเจครับห้อง 302 อยู่ไหนครับ ว้าว <laughs> นี่ครับ เสียบเข้าไป เปิดมาสักตัว ชิบหายแล้วนัด นี่ไงกุญแจ โอ้ยโรงพยาบาลดิหน้าที่กูมีแค่นี้จริงๆเหรอมาห้อง 304 เสียบเข้าไป มีตัวดัก มันคุ้มไหมเนี่ยแต่ละตัวที่กูเสียแรงเสียน้ำไปเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เสียแรงกายนี่ไง ห้อง 300เอ้ยไม่ใช่ประตูห้อง 300 ห้องไหนวะอุ้ยแต่นี้มีรหัสนะฮะตรง 305 หันขวา 5 0 แล้ว 12 นี่ไงพาเนตรี่โอเคห้องพัก ใช่ไหมวะ <laughs> โอเค โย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  อ๋อมีเจเล้งอยู่ครับเจเล้งก็คุมที่นี่เอากูได้อะไรมาเอานี่ไง5โอเคจัดไป เรียบร้อยของดีขอหน่อย ก็คือของนั่นแหละตามนั้นตอนนี้เรามีกุญแจห้อง 306 นะครับไปเปิดแป๊บ แงบ อุ้ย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 ชิบหายแล้วกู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 มันปั้นเต้าอยู่ตรงนี้มึงต้องออกไปนะเจ๊โอ้ย clear is clear แล้ว now is clear เอาล่ะเปิดนี่มา ได้กระสุนมาวะต่อไปก็เป็นนั่นไงรหัสห้อง 303รหัสห้อง 303โอ้ยให้กูเดินวนไปวนมาทำเชี่ยอะไรไปเนี่ย303อ๋อนี่เหรอ15อะไรวะนั่นให้ใครมองนั่นนะกูคิดว่ากูทำได้วะพี่ตอนแรกมันไปซ้ายหรือขวา <laughs> ขวาขวาขวา2 3 4 5 6 7 8 9 10 10นะ10กับ43เอ้ย42นี่อุ้ยนี่ไงได้แล้วโอ้นิดเดียวเองห่างกันนิดเดียวโดยกูมีของนั่นก็คือแมกนัมเดี๋ยวนะรอบนี้แล้วกูพูดปืนอะไรนะรอบนี้แล้วกูพูดปืนอะไรนะ ลืมแล้วสิ <laughs> มึงก็ต้องมีกุญแจให้กูสิพี่แล้วทำไมมันไม่มีวะ
A few moments later.
ผู้ชม เอ้า กุญแจ ไอ้เกียเอ้ยมึงก็ซ่อนเนียนเหลือเกินมึงเล่นกับสายตาคนแก่นะเนี่ยแม่งเงาอะไรมากกับคนไม่ได้นอนวะ easy เลยเอ้ยมีบันทึกไฟได้เอกสารอันนี้อะไรอ่ะ NS key นี่ไงกุญแจไปทางทิศตะวันดรอกส์เฮ้ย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 เจ๊มาได้ยังไงเจ๊เดี๋ยว เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ยแม่งซึบซึบไอ้เหี้ยกูหลอนแล้วตอนเนี้ยกูหลอนแล้ว <laughs> ให้เขารู้ว่าตอนนี้ตี 5แล้วมาฮะประตูนี้แน่ๆจัดไปว่ะเดี๋ยวอ่านไฟล์นะครับไหน ไฟล์นี่ไง เอาไฟล์เปิดออกมาเป็น shutter door key ครับเป็นกุญแจไว้เปิดประตูสักอย่างนะครับผมอ่ะฮะอันนี้มันมีกุญแจเข้าอุ้ย302 304 306 301 307เลขหลักแรกซึ่งมันง่ายมาก เอาตามเลขหลักแรกเหรออ๋อ ก็จะเป็น2 4 6 1 7ซึ่งมันเป็นภาษาอ๋อ โอเค ผมนั่งตีความไปนั่งตีความมารู้สึกว่ามันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงเลขห้องนะครับซึ่งเลขห้องแรกจะเป็น302ก็คือของ แดเนียลก็เป็นตัว D นะครับซึ่งเขาบอกว่าต้องเอาตัวแรกผมก็นึกว่าไอ้เจ้าคำว่าเดลซี่อ่ะมันจะเป็นความหมายหรือเป็น code name นี่ไงตัวสุดท้ายเป็นตัว S 304 เป็น A D A D A R ส่วน301เดี๋ยวแป๊บนึงนะ K ครับ D A R K S นี่น่าจะเป็นคำตอบคิดอยู่ตั้งนานว่าไอ้ตัวนี้มันอาจจะแบบนับเลขหรือเปล่าไม่ใช่นะเว้ย คิดมาก A นี่ไง เรียบร้อย ปลดล็อกแล้วจ้าโอ้ What the อะไรวะนั่น อะไรวะนั่นเฮ้ยเชี่ยตัวใหม่ reload mag แป๊บเนี่ย โอ้ยเชี่ย บัลลักกักอยู่ในความมืดมันอยู่ในความมืดไอ้พวกนี้แล้วมันเบิ่มมากกระสุนกูยังไม่ใหญ่เต้าเลย อีนางพวกนี้มันอยู่ความมืดครับตามันเรืองแสงเฮ้ย ไม่มีซ่อนนะตรงนี้เหมือนให้ What ต้องไปหาคีย์การ์ดอยู่ server room ซึ่งมันให้เรากลับไปที่ห้องเนวครับโอ้ยกลับไปมือเปล่าไม่ได้ไง <laughs> โอ้ย โอ้ย กูรู้นะพวกมึงคิดอะไรอยู่อะเยี่ยมจริงๆห้องอีเนล นี่ไงกลับมาแล้วครับคุณหญิงพอดีว่าห้องมันเปิดไปได้อะ มาแหละ อ้าวเป็นยังไงบ้าง อินเทอร์เน็ตใช้งานได้ยังอ่ะ ผมก็กำลังจะไปดูห้องเซิร์ฟเวอร์แต่คุณมีคีย์การ์ดไหมอ๋ออย่างนั้นฉันก็ไม่มีหรอก น่าเสียดายจริงเพราะว่าที่ที่กำลังจะไปมันต้องใช้อ่ะ ฉันมีทางออกเมื่อลองไปคุยกับน้องสาวฉันน่ะชื่อเดลซี น้องสาวเดลซีกันเหรอใช่เธอเป็นคนเปลี่ยนกะในโรงพยาบาลแห่งนี้เพราะฉะนั้นเธอน่าจะอยู่ชั้น4นะ ได้งั้นเดี๋ยวผมไปเอาน้องสาวเอ้ยไม่ใช่ผมไปเอาคีย์การ์ดน้องสาวคุณเดี๋ยวก่อนก่อนจะไป อันตรายนะอยู่ข้างนอกอะลืมอะไรไปหรือเปล่าที่ฉันอยู่ที่นี่ ฉันก็อยากจะไปเจอน้องสาวเหมือนกันถึงมันจะอันตรายก็ตามเดี๋ยวกูเห็นอะไรเป็นรอยเมื่อกี้เอาละงั้นฉันก็หวังว่าน้องสาวฉันจะสบายดีนะ เอาเจ๊ตามมาแล้วว่ะเอาเว้ยมีคนตามแล้วครับนี่มันอีแอชลีหรือเปล่ากูไม่รออ่ะไปเลยเอ้าอุ้ย เดี๋ยวนะอย่าบอกว่าพี่จะเข้าทางลับได้มันนี่จ้าฉันกำลังไปเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมา <laughs> กูว่าห้องนี้นี่ไง ก็คืออีนี่มันกุญแจของอีเนลกูว่าอยู่เป็นตัว E ครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษโอ๊ย โอ๊ยมึงเดินออกมาก่อนกูติดไอ้เหี้ยเอามาแล้วจัดการจัดการยิงเอาไม่ยิงอ่ะเฮ้ยอันเล่นเป็นเพื่อนกันอย่างนี้เลย สักทีครับเร็วครับอีเนลครับผมไม่อยาก อะไรวะเนี่ย please call อ่ะโทรหา elevator ให้เช็คเอ้าใช้งานไม่ได้ทำไมอ่ะต้องเช็ค position อ๋อคือต้องกูต้องไปเปิดเหรออ่ะเปิดกล้อง โอ้ยเรียกเยเทนเนอร์ คือให้กูจำก็คือชั้น1ห้อง reception room แล้วก็ด็อกเตอร์ชั้น2 nurse office ชั้น3ทางโถงทางเดิน โอ้ยกูเข้าใจแล้วเฮียมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดว่ะทุกคน กูว่าแล้วกูไม่ได้ไปดีๆหรอกไอ้สุด นี่ไงอันแรก use อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่มันใช้ได้ยังอ่ะ อันนี้คือใช้ได้ยัง Ball is black ไอ้เหี้ยมันบัก ผู้ชม นี่กูข้ามเลย เฮ้ยเมื่อกี้กูเก็บอะไรมาวะ Third of the floor นี่ไงกูได้กุญแจมากูได้กุญแจมาไอห้องนี้แน่เลย นี่ จัดไป โอ้ยอยู่กันเพียบอีกเกยนี่ไงนี่ไงนี่เปิด เรียบร้อยสวยงาม โอ้ยมีรหัสตรงนี้76415ค่อยมาแก้แล้วกันต่อยไม่มีครับผมเคลียร์แล้วครับเจรีบตามมาเจมอย่าจ้าดิ ไอห้องนี้บอกว่ามึงเปิดดิมึงเปิดดิมึงเปิดดิมีอะไรเปล่า นะ ห่วงนักห่วงหนาเนี่ยไอห้องแบบนี้เนี่ยมันมีผีปะเนี่ยเอาเฮ้ยห้องฟาร์มนี่ว่าเฮ้ย Your real name is Neil. No, my name is Neil. Neil กับ Neil มันก็ต่างกันตรงไหนอ่ะไอ้ห้องน้ำมีใครหรือเปล่า <laughs> อย่าทิ้งฉันไปข้างหลัง <laughs> ไอ้มันพูดด้วยวะทำไมอ่ะเดี๋ยวมึงดูซากศพเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันทำงานครับ ไม่ได้มาเกย์เอาละห้องนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยไหนอีเนล กูขอนะเธอห้องเนี้ยมันทิ้งอะไรไหมฮะเปิดดิ มันเด้งจริงเลยไป โอ้อยู่หรูสุขสบายจริงตัว แมวแมวแมว โอ้มีเหรียญตรงนี้โอ้ฟาร์มเลยครับนี่มันห้องฟาร์มเลยดีกว่าเฮ้ยผู้ชม ล็อกเกอร์อีเนลอีกแล้วมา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  เปิดมาได้แล้วครับ อุ๊ย ได้แต่เหรียญว่ะมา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  เปิด ดีมากให้พี่ได้ฟาร์มหน่อยวะห้องสุดท้ายแล้วมันห้องอะไรวะเนี่ย ฮึบ อุ๊ย โอ้ขอโทษทีนะโอ้นี่มันห้องอะไรไม่รู้เดี๋ยวที่รู้คือ กูฟาร์ม อุ๊ย พยาบาลมันโดนอะไรไม่รู้ว่าน้ำแดงเต็มพื้นเลยอ่ะโอเคไม่โดนฟาเกก็ดีแล้วเอาละห้องนี้หมด อ๋อนี่ไง เจอแล้ว Analysis จัดไป อุ้ยลิฟต์ทำงานแล้วครับ ลิฟต์ทำงานแล้วครับไปที่ลิฟต์จังหวะนี้ จะได้เจอน้องสาวมันแล้วน้องสาวหรือพี่สาวไม่แน่ใจนะแต่เป็นว่าน่าจะเบิ่มหน้าดู เอ้ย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 มึงก็ช่วยกูหน่อยเหอะมึงถือปืนทำพระแสงเลเซอร์ทำไมอะพี่ เข้าเลยกูไม่รออีห่านี่แล้วแม่งถือปืนแต่ไม่ยิงสักทีกูจะบ้าตาย
มึงอยากโดนกูสิ
เฮ้ยอะไรอะ Turn out the light ปิดไฟ ปิดทำไมอะ สมาน้องลาดอีกแล้วเอาอีกสักนิดนึงนะผู้ชม เปิดมาแล้ววะ ไออีหนู เดลซี เชฟก็ไม่รู้ว่าฉันมาตรงนี้ ทุกอย่างมันเป็นยังไงบ้าง <laughs> ในที่สุดเธอก็มาแล้วสินะอีเจ๊ป่วย <laughs> แล้วมาที่นี่กับฉัน คุณเป็นใครสวัสดีครับผมชื่อซุยผมเป็นช่าง ต่อเน็ตเห็นว่าพยาบาลแห่งนี้ต้องการให้ผมนั้นเชื่อมอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาต่ออินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นกูใช้คำว่าเพราะฉะนั้นบ่อยมากเพราะฉะนั้น <laughs> ขออนุญาตไปห้องเซิร์ฟเวอร์ได้ไหมจ๊ะอ๋อขอโทษทีจ้าไม่ได้หรอกจ้านี่พยาบาลนะจ๊ะไม่ใช่ที่สาธารณะเอาล่ะดีใจมากที่ได้เจอเพราะฉะนั้นฉันช่วยพวกคุณไปได้อีซิด <laughs> ถ้าอยากได้กุญแจล่ะก็ต้องไปหามาแต่ฉันไม่เคยที่จะลืมเลยนะตำแหน่งที่เราอยู่กันนะ <laughs> ไม่มีใครที่จะออกไปจากที่นี่ได้ สองพี่น้องสุดเบิ่มนี่มันอะไร ดูเหมือนว่าผมก็อยากติดต่ออินเทอร์เน็ตนะแต่ว่าจะดีไหมถ้าผมกลับไปไม่ ฉันอยากได้อินเทอร์เน็ตฉันอยากจะฟังเพลงบนอินเทอร์เน็ตฉันก็อยากจะคุยกับผู้คนถ้าคุณพูดมาขนาดนั้นกับผมแล้ว <laughs> จุดเดซี่เธอบอกว่าการ์ดอยู่ชั้น4มาตามมาเร็วไปดูกัน กระตือรือร้นหน้าดูเลยนะแล้วทำไมเสียงมันซ้อนวะ อ๋อกระตือ <laughs> มึงดูตรงนั้นสินะ น้ำลายเรียเลยเอาละครับซึ่งเมื่อกี้อาจจะแปลไม่ทันอีเดลซี่บอกว่ากุญแจก็อยู่ในชั้น4นี่แหละเราไปหาดูจะมาใช้คนตามสาธารณะอย่างงี้ไม่ได้และอีประตูที่มันบอกให้กูปิดไฟหมายความว่าไง เปิดกูไม่ปิดอ่ะ กูยังเปิด อุ้ย คุณเห็นอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมโอ้ย โอ้ยยาวมากโอ้ยสนุกกันเลยอย่างงี้แล้วนี่แม่งให้วางของวะคุณผู้ชมกูรู้เลยให้วางอะไรเพราะฉะนั้น save ก่อนโอเจนะครับปิดประตู แล้วก็ไปซะไปทำไมอ่ะของดีขนาดเนี้ยหลายตัวเลยทีเดียวเชียว ไม่กูบูซะหน่อยหน่อยเหรอมีโน้ตว่ะได้โน้ตว่ะแป๊บนึงนะเอ้าหามึงรหัสอีกแล้วคุณต้องเปิดไฟปะ armband ที่ปัก arm แขนแล้วมีไฟฉายกูเนี่ยบอกไม่ให้ใช้ไฟไงวะแปลกคนนะเราเนี่ย โอ้ดีมากเลยอ้าวชิบหายของเต็มแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย sweet candy มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแม่งพยาบาลที่นี่แม่งเสริมทุกขนาดทุกระดับประทับใจจริงๆฝากของนะพี่ขอบคุณมากครับมันให้เอาของ4อย่างไปวางไว้หรือเปล่าวะ มีน้ำดื่มมีขนม แม่งมันเก็บเหรียญอยู่ตรงนี้ผู้ชมเฮ้ย แม่งของดีว่ะแม่งวางไว้ดีจริงๆของดีก็วางไว้ตรงที่ของดีๆใช่ปะอะไรอะ small watch เอาไว้ ดูนาฬิกาเอาละไงล่ะ บัตรแต่กดตรงนี้ได้ key server room มันอยู่ตรงนี้ครับผู้ชม ลองเดินหาเดินหาอีกก็ยังไม่เจอ close the door view and go อ๋อนี่ไง ไฟฉายโน้ตนาฬิกาไฟฉายโน้ตนาฬิกาแล้วก็ปลอกแขนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นาฬิกาปลอกแขน นี่ไงขอบคุณมากครับ <laughs> จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋เดินมาบัวทำเบะเอ้า เจอของเมื่อกี้เดี๋ยวอดอ่านขอฟาร์มก่อนค่อยอ่านละกันกูเจอ coffee โอลาดอีกแล้วโอ้ยกูตายหาแน่วันนี้เนี่ยแหละสมองกูจะพังมาครับมาครับคำไล่ ประตูหนีไฟมีอยู่สองข้างซึ่งอยู่ชั้น4นั่นก็พร้อมที่สำหรับการเกิดไฟไหม้ที่จะเกิดขึ้น โดยปกติแล้วจะไม่มีปัญหาอะไรเลยจึงก็ไม่ต้องเป็นที่ต้องใช้แต่บางครั้งก็มีกรณีที่ระบบมันหยุดทำงานเพราะฉะนั้นให้เปิดสวิตช์ไฟก่อนแล้วกดชัตเตอร์แต่ชัตเตอร์ตัวด้านขวานั้นล็อกใช่ไหมซึ่งชัตเตอร์ตัวด้านขวาเนี่ยจะมีรหัส 7345 หากมีอะไรเกิดขึ้นให้ปิดชัตเตอร์ลงด้วยโอเคขอบคุณมากครับ 7345 ชัตเตอร์ทางขวามือนะครับมันคืออันนี้ปะ4 5เรียบร้อยครับเปิดชัตเตอร์ขึ้นมันเป็นทางหนีไฟเขาบอกใช่ปะ เปิดครับเปิดโซน มาเลยแล้วเจอตัวธรรมดาครับ อันนี้คืออะไร อันนี้เปิดไม่ได้ต้องไล่สีแล้วนี่อีนี่ใครเนี่ยแดงเขียวฟ้าเหลืองฟ้าเหลืองห้องปาร์ตี้ห้องปาร์ตี้ต้องใช้กุญแจแล้วนี่ไงล่ะ magnum กู แม่งเกม bug จนเกย์รอบที่แล้วแม่งกูได้ magnum มาฟรีๆเปลี่ยนจาก shotgun เป็น magnum ลูกอีโตลูกอีโมมา มีอะไรให้โม่ป่ะเฮ้ยมันอะไรบนเนี่ยให้หาแมว กูได้แมวแล้วตัวสีเหลืองวางไว้เลย เนี่ยคือให้หาแมวโอเคความลึกลับซับซ้อนนี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้ test ก่อนเอาเว้า เช็ดโดเม็ดเดียวแตกไอ้น้องโอ้ยอันนี้อะไรอ่ะวางของได้ด้วยเชี่ยอะไรวะเนี่ย textbook เอาละได้เวลาเริ่มเรียนแล้วเพราะฉะนั้นให้ทุกคนนั้นต้องมีหนังสือ puzzle อีกแล้ว ผู้ชมของผมเตรียมมา ไม่มีที่ไว้ มาอีเขียว จัดไปครับตัวนี้ เอาผิด เขียวพร้อมแดงยังไม่มาเอาล่ะอันนี้เหมือนจะต้องไปเก็บนั่นแหละครับนักศึกษาทุกคนต้องเตรียมหนังสืออันนั้นเอาไปเลยครับคนแรก วางหนังสือให้ครบนั่นเอง โอ้ มีเสียงติส ฮึบ เปิดออกมา เป็นซีดี เอาไปเป็นทำอะไรอ่ะเดี๋ยวมีจดหมายห้อง pantry ห้องเก็บอาหารเหมือนจะเต็มหรือเปล่าโอเคมันคือห้องเก็บอาหารนะครับห้อง pantry เอาใช้ไม่ได้ ทำไม <laughs> มึงให้มาเป็นเคสแต่มึงไม่เปิดแผ่นให้กูโอ้ปัญญาอ่อน เอา เฮ้ยอ่ะเปิดแผ่นออกมา ได้แล้วได้มาเป็นแผ่นโอเคจากนั้นเสียบเข้าไปได้ เหมือนมันไม่ทำงานเพราะมันไม่มีไฟแล้ว กู จะไปเปิดห้องพาได้ยังไง อ๋อ <laughs> ไอ้เหี้ยกุญแจปาร์ตี้มันอยู่ตรงนี้แป้งเอ้ยไอ้มันซอกตรงนี้เนี่ยโอ้ไปเปิดไปเปิด ไปเลยเปิดเลย สปรายอุ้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 ยมาได้ มาได้อุ้ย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 หลบหลบหลบ ขอบคุณมากที่เชฟช่วยผมสวยมากสวยมากจังหวะนี้โอ้ยมีคนแนะนำเกมอยากให้ผมเล่นเกมนี้ปะ <laughs> คอมเมนต์มาแล้วว่าคำใบ้อะไรกันเนี่ย คุกกี้แสนอร่อย ฉันอยากกินคุกกี้อยากกินน้ำจุยส์แต่มันพิมพ์ตัวใหญ่มากโอเคแล้วกูเจอแล้วครับมา ไปเติมหมีก่อนเลยเอ้ยไปเติมแมวปะนี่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 โอ้ย ไปไว้ไหนดีวะของก็ไม่มีผู้ชมครับผมจะลองลงไปซื้อกระเป๋าดูนะ หุยมาจากไหนวะมีประตูอีนี่ครับเปิดก่อนเลย เปิดเลยเร็ว เร็วดีเฮียชักช้า นี่ไงมีเหรียญมันมีซัมนี่ดิวะมันมีซัมนี่จริงๆด้วยวะมาครับมาครับ งับ มาครับอีกป่องหนึ่งคราวนี้จะได้มีที่เก็บของแบบตึมๆเรียบร้อยเราเดินทางมาไกลมากเลยโบรตอนนี้ใส่มันไป นี่ไงได้อะไรโอ้ได้เหรียญโอ้ มาห้องนี้ดีกว่าวะห้องนี้แม่งงงสุดแล้วจริงมันคืออะไรแต่ว่าไอ้ของเกี่ยวกับอันเนี้ยมันมีดริงก์มีขนมมีอะไรผมว่าน่าจะเกี่ยวกันนะครับผมขออนุญาต วางไปสักชิ้นหนึ่งสักก่อนอ๋อนี่ไงนี่ไงมีจดหมายจะมี coffee น้ำดื่ม candy และคุกกี้นะครับซึ่งมันจะเป็นห้องเก็บเสบียงอาหารนั่นเองให้เรานำ4สิ่งนี้กลับมานะครับแรกเป็น coffee อันที่3เป็น candy อันที่2เป็น น้ำดื่มสิงและสุดท้ายอ่ะมันมีคำใบ้หนึ่งที่บอกว่าจุยน้ำจุย จุยน้ำผลไม้มีปะนี่ไง นี่ไงกูเก่ง เอามาเอาละครับตอนนี้เราก็จะมีพลังงานใช้กันแล้วครับเป็นการเรียงอาหารเพื่อให้ได้พลังงานกลับมา กิ้งกอง และตอนนี้เราก็มีพลังงานที่เราจะต้องไปเปิดซีดีแล้วซีดี เอ้า ยังทำงานไม่ได้ก็วะเปิดสวิตช์ก่อนไอ้โง่มาแล้ววะ โปรเจคเตอร์ฉายแล้ววะดูสิมันจะฉายเรื่องอะไรขอ พระเจ้า มันคืออะไรวะ ถุงเลือด ฉีด ไม่ดีฉีดอันนี้นวดหลังกัดฟันภาพแม่งเหมือนรายการที่กูทำ photographic อะ <laughs> โอเคโอเคนี่มันคือรหัสตรงนี้ครับผู้ชมมันคือรหัสตรงนี้เว้ย มีความเป็นได้ทางทฤษฎีสูงอันที่3นี่ฉีดเนี่ยละอันแรกถุงเลือดอันนี้ตรวจ สุขภาพอันนี้อะไร ยูใจเหรอพัตเตอร์นี่เหรอฟันสิครับ เรียบร้อย เฮ้ย แม่มึงแม่มึง ตกใจหมดอีห่าเป็ด ออกไปอุ้ย พี่สาวทำไมมันนั่งจิบไม่ใช่ตรงนี้จ๊ะเอ้ยไม่ฆ่าครับไม่ฆ่าโอ้เพสสงบเสงี่ยบผมแค่มาเอาของนะครับ เรียบร้อยได้ server room คีกูคีกาแล้วโอ้ยแล้วน้อง น้องไม่เดินออกมาว่ะ ก็ซ่อนกระสุนกูดีจังนี่ไง กุญแจ stairwell เรียบร้อยครับไปชั้น3ชั้น3ชั้นดีชั้นงาม ฮะคุณได้เสียงเลยปะได้เสียงอะไรวะ เอ้าเมื่อกี้น้องพูด thank you แล้วหายไปเลยเป็นไงกูโคตรหล่อ เปิดเป็นไงกูหล่อไหมกูว่าชีวิตไอ้น้องถ้าไม่ไว้แล้วก็ กูน่าจะได้ชิเบน อ๋อเมื่อกี้คือชั้น4อ๋อเราไปชั้น4แล้วเราจะเข้าห้อง server room นี่เองเอาละครับถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับและมึงเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยเอาเป็นว่า part ต่อไปเนี่ยเราต้องไปเชื่อมอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์ของแท้เพราะว่า part นี้เนี่ยหนักหนักโดยเฉพาะไอ้อะไรนะหนูรหัส ผมก็ค้นตั้งนานดูตั้งนานกว่าจะบรรลุกว่าจะตรัสรู้ได้ใช้เวลานานจะจัดเอาละครับ part ต่อไปไม่ช้าก็เร็วเราจะได้ไปแล้วผมรู้สึกว่ามันก็น่าจะใกล้จบแล้วนะก็คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะด้วยนะครับผมชอบอ่านคอมเมนต์คุณมากและคิดยังไงกับเกมดีหวังว่าคลิปนี้จะสนุกนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับน้องเนว อุ้ยไม่ตายด้วยว่ะน้องใส่ตะกรุดเบิ่มๆนะครับ